สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับในรายการ Duchess Diary ครับ รายการนะครับที่จะพาทุกคนมาเป็นส่วนหนึ่งในการบันทึกเรื่องราวต่างๆ ร่วมกับ Duchess ครับ ทาง Duchess ยินดีมากเลยครับที่ทุกคนร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งในการบันทึกเรื่องราวหน้าต่างๆของเราทาง Duchess นะครับมองเห็นว่าทุกคนนะครับคือคนสำคัญของเราครับ Duchess รักทุกคนนะครับทุกคนสังเกตไหมครับว่าพวกช่วงเนี้ยเราเจอกันบ่อยขึ้น เพราะว่าเติ้ลนะครับมีเรื่องราวต่างๆนะครับอยากมาแชร์มาเล่าให้ทุกคนได้รับฟังกันครับ ก็เลยลงคลิปจากปกตินะครับ จะเป็นวันเสาร์เว้นเสาร์ตอนนี้ก็เราก็เลยขยับมาเป็นลงคลิปทุกวันเสาร์เลยครับ ยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อหน้าเติ้ลกันนะครับ ครับมาเข้าเรื่องของวันนี้กันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้นะครับไม่ว่าเราจะมองไปทางไหนนะก็จะเห็นมีแต่กาแฟตามสื่อโฆษณาตามท้องถนนนะครับ รวมไปถึงสื่อออนไลน์ ละครไทย ซีรีส์ไทย หรือซีรีส์เกาหลีนะครับ ก็จะเห็นเป็นกาแฟเครื่องชงกาแฟนะครับ มาประกอบฉาก หรือที่เขาเรียกกันว่านะครับ Product Tie-in และยิ่งเป็นซีรีส์เกาหลีนะครับ ก็จะเห็นฉากที่มีกาแฟแคปซูล แล้วก็เครื่องชงกาแฟแคปซูลอยู่ในฉากกันแทบจะทุกเรื่องกันเลยทีเดียวครับสำหรับใครนะครับที่เป็นสาวกซีรีส์เกาหลีเคยสังเกตเห็นกันหรือเปล่าครับ โอเคครับ ไหนๆเราก็พูดถึงเรื่องนี้กันแล้ว เติ้ลขอแนะนำ product ของเรากันหน่อยดีกว่าสำหรับเครื่อง CM 6003 เครื่องชงกาแฟแคปซูลของแบรนด์เรานะครับ เป็นเครื่องชงแคปซูลระบบ Nespresso ครับ ใช้งานง่ายและก็สะดวกมากๆเลย ดีไซน์สวยนะครับ ดีไซน์ modern มากๆเลย ไม่ว่าเราจะวางไว้ที่มุมไหนของบ้านนะครับ ก็เหมาะมากๆเลย เรามาทำความรู้จักน้องเขาดีกว่าครับ CM 6003 นะครับ มีให้เลือกใกล้กันทั้งหมด 2 สีนะครับ มีสีขาวแล้วก็สีดำ ตัวเครื่องจะมีแรงดัน 19 บาร์ครับ เลือกปรับระดับน้ำได้ถึง 9 ระดับ เลือกปริมาณการชงได้ 9 ระดับ ตั้งแต่ 15 ml ถึง 180 ml ครับ กำลังไฟ 1,470 วัตต์ ขนาด 10 คูณ 34 คูณ 24.5 เซนติเมตรครับ ความจุถังน้ำ 600 ml น้ำหนัก 3.1 กิโลกรัมครับ อย่างที่เติ้ลบอกไปนะครับสำหรับเครื่องชงกาแฟรุ่นนี้นะครับ ใช้งานง่ายและก็สะดวกมากๆเลยครับ หลายๆคนนะครับอาจจะคิดว่าเขาทำได้แค่ช็อตเอสเปรสโซ่หรือเปล่า แต่จริงๆแล้วไม่เลยครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเติ้ลก็จะมาทำให้ทุกคนได้เห็นนะครับ ว่าสามารถทำเมนูอื่นได้ วันนี้เติ้ลจะสาธิตเป็น 2 เมนูนะครับ เมนูแรกนะครับจะเป็นเมนูวานิลาลาเต้ร้อนครับ ส่วนเมนูที่2นะครับก็จะเป็นเมนูเย็น เป็นเมนูมอคค่าเย็นครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเชิญรับชมได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่เมนูแรกกันเลยดีกว่าครับ เป็นเมนูวานิลาลาเต้ร้อนครับ วันนี้เติ้ลจะเลือกใช้เป็นแคปซูลเอสเย็นของเรานะครับ เติ้ลขอเสริมนิดนึง ด้วยความที่เขานะครับเป็นแคปซูลอลูมิเนียมนะครับ เวลาเราสกัดช็อตออกมานะครับ ก็จะไม่เสียทั้งกลิ่นและรสชาติครับ ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของตัวกาแฟแคปซูลเราแน่นอนครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เริ่มแรกนะครับ เติ้ลจะทำการไล่น้ำก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นการวอร์มเครื่องนะครับ เสร็จแล้วเราใส่แคปซูลไปได้เลยครับ อย่างที่เติ้ลบอกไปครับ เครื่องนี้นะครับ สามารถปรับน้ำได้ 9 ระดับเลย วันนี้เติ้ลจะเลือกใช้ระดับที่ 3 นะครับ เสร็จแล้วกดช็อตได้เลยครับ แล้วเติ้ลก็จะเตรียมนมร้อนนะครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่น CM 2007 ของเราครับ เป็นเครื่องปั่นฟองนมครับ ถ้าเกิดใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้นะครับ ตอนนี้ก็ได้เป็นช็อตเอสเปรสโซ่ของเราแล้วครับ ระหว่างนี้นะครับ เติ้ลก็จะมาเตรียมในส่วนของวานิลาครับ เติ้ลก็จะใช้ไซรัปวานิลานะครับ 10 ml ครับ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับ เราเทนมไปได้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็เทช็อตกาแฟของเราไปได้เลยครับ นี่ครับ จะมีการแยกชั้นสวยงามมากเลยครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับเมนูแรกของเรา มาต่อกันที่เมนูที่ 2 กันเลยดีกว่าครับ เป็นเมนูมอคค่าเย็นครับ เริ่มแรกนะครับ เหมือนเดิมเลยทำการไล่น้ำนะครับ เป็นการวอร์มเครื่องครับ สำหรับเมนูนี้นะครับ เติ้ลจะเลือกใช้เป็นแคปซูล Extremo ครับ ตัวนี้เขาจะมีความเข้มระดับ 13 นะครับ แล้วก็หอมกลิ่นคาราเมลมากๆเลย สำหรับตัวเอสเย็นเมื่อกี้นะครับ จะมีความเข้มระดับ 12 ครับ แต่ว่าจะหอมเป็นกลิ่นถั่วกลิ่นวอลนัทครับ เหมือนเดิมครับ เติ้ลเลือกใช้เป็นระดับ 3 ครับ สำหรับเมนูเย็นนะครับ ถ้าเกิดใครที่ใช้เป็นแก้วขนาด 16 ออนซ์นะครับ สามารถเลือกใช้เป็น 2 แคปซูลได้นะครับ วันนี้เติ้ลใช้เป็นแก้วเล็ก เติ้ลเลยเลือกใช้เป็นแค่ 1 แคปซูลครับ นี่ครับ ได้แล้วครับช็อตเอสเปรสโซ่ของเรา และเมนูมอคค่านะครับ ก็จะขาดไม่ได้เลย ผงโกโก้ของเรา เติ้ลก็ใช้ผงโกโก้นะครับ ทั้งหมด 3 กรัมครับ แล้วก็นมข้นหวานนะครับ 10 ml ครับ สำหรับใครที่ชอบกินหวานมากนะครับ สามารถเติมความหวานเพิ่มเติมได้นะครับ เสร็จแล้วเราเทช็อตลงไปผสมได้เลยครับ เติ้ลจะใช้ไม้ตัวนี้นะครับ คนให้เขาเข้ากันได้เลย แล้วเติ้ลก็จะเลือก ใช้เป็นโหมด ปั่นฟองนมเย็นนะครับ เครื่องนี้นะครับเราเลือกได้2โหมดด้วยกันครับ เป็นเมนู ฟองร้อนแล้วก็ฟองเย็นครับ ลำดับต่อไปนะครับ เราทำการเตรียมนมได้เลย เติ้ลจะใช้ประมาณเท่านี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เทช็อตของเราไปได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะมาแตกตกแต่งฟองนมของเราครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเราตกแต่งด้านหน้าฟองนมของเราได้นะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูมอคค่าเย็นของเราครับ เป็นไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับ เราได้มาทำความรู้จักกับเครื่อง CM 6300 นะครับ เครื่องชงกาแฟแคปซูลของแบรนด์ Duchess นะครับ เติ้ลขอบอกไว้เลยนะครับ ว่าเครื่องนี้นะครับ สามารถใช้กับกาแฟแคปซูลระบบ Nespresso ได้ทุกยี่ห้อเลยครับ นี่ครับจะเป็นไซส์ขนาดนี้นะครับ ได้เครื่องนะครับดีไซน์เรียบหรูและดูโมเดิร์นมากๆสำหรับใครนะครับที่ไม่ค่อยมีเวลาสามารถใช้เครื่องชงกาแฟนี้ครับไม่เกิน 1 นาทีนะครับ ก็สามารถได้กินกาแฟสดสุดแสนอร่อยกันเลยครับ ครับสำหรับท่านใดนะครับที่มีคำถามอยากจะสอบถามเพิ่มเติม ทางเราจะทิ้งช่องทางการติดต่อของเจ้าหน้าที่ไว้ให้นะครับ หรือฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มาคอยตอบคำถามนะครับ หรือใครนะครับที่อยากเข้ามาลองเล่นเครื่องชงกาแฟของเรานะครับ สามารถเข้ามาที่โชว์รูมของเราได้เลย เดินเลยเดอะมอลล์ท่าพระมาประมาณ 300 เมตรครับ หรืออยู่ปากซอยรัชดาท่าพระ 12 ครับ ก็จะถึงที่โชว์รูมของเราครับ ครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ เติ้ลขอฝากทุกคนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้เติ้ลทำคลิปต่อๆไปให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ครับ เติ้ลขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครับคลิปหน้า สวัสดีครับ